สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้อยู่ที่ร้านนะคะพี่น้อง เพราะว่าพรุ่งนี้ อ้าว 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 อาใครร้องไห้นี่ อยู่กับการ์ตูนเหรอ การ์ตูนเหรอนี่ คุณแม่ อ๋อ อันนั้นคำใบ อันนั้นก็หลานอีกคนหนึ่ง นึกว่าการ์ตูนร้องไห้ ตุนเอ้ย
ป้าห้องมัน
อ่ะ ตุนเอ้ยพูดนะ อันนะ อาไข่นี่ลูก อาไข่นี่ลูก คนเก่งนะ คนเก่งนะนี่ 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 มาป้าหอมก่อนลูก มาป้าหอมหน่อย
มาป้า จุ้ย
มาหอมหน่อย
มาแม่ป้า มาแม่ป้า จุ้ย
ป้าหอมหน่อย ป้าหอมหน่อย เอาหอมป้าหน่อย หอมป้าหน่อย หอมป้าหน่อย หยุมเขา ขันแข้วแล้ว พรุ่งนี้จะหนีปะแล้ว ตุนเอ้ย พรุ่งนี้จะหนีปะแล้ว อันนี้ก็ประมาณบ่าย 4 แล้วนะคะพี่น้อง ล้างรถเรียบร้อย ล็อกรถไว้ค่ะ มาจัดนะคะ มาจัด โอ้โห ขี้ฝุ่นเยอะมาก เพราะว่าเป็นลมแรง ลมแรงมาก พี่น้อง มีน้ำมันด้วยนะ พอดีก่อน พอดีช่วงนี้ก็ติดเพื่อนนะพี่น้อง แบบ โอ้ ขี้ฝุ่นหลายแฮง คำใบน้อย คำใบน้อย อันนี้สาวเลไลนะคะ กับคุณแม่เขา พี่น้องเอฟซีเห็นอยู่ในช่องของเป ไม้กวาดคุณตา แล้วก็เฮ็ดดีของเราอยู่เนี่ยนี่ ผงอยู่ด้านนี้ค่ะ วันนี้ก็เอาอันนั้นมาลงเพิ่มอยู่นะ เป็นพวกขนมเมื่อเช้าเนาะ พวกขนมแล้วอีกหน่อยเดี๋ยวก็ต้องสั่งน้ำเป๊ปซี่ พวกมาใส่ตามช่องนะ เอา งัว วัว มัวมากินใบไม้ข่อยจนเหี่ยนเบิดแล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นต้นลิ้นมังกร วัวถึงไม่กิน วัวแบ้กิน แต่ไปโทษเขาไม่ได้ เขาไม่มีอาหารกินนะพี่น้อง นี่ใบไม้เริ่มป่ง บรรยากาศตอนยามมื้อแลง ตอนแลง มีวัว เพิ่นเอาแต่หน่วยงามๆ ให้เด้มื้อเช้า
เออ มันหมด
มันเบิดรุ่นมัน
แม่มะนาวเลยว่ากัน
โอเคค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ เดี๋ยวตอนเย็นนี้เราก็จะทำเมนูอะไรกินดี เหลือหมูกระทะนะ ยังไม่ได้กิน ยังบ่ได้เฮ็ดอยู่หมูกระทะ เดี๋ยวจะถามน้อง น้องพาไปตลาด ไม่แน่จะทำหมูกระทะกิน เพราะว่าหมูกระทะน่ะ ที่เขาเรียกว่าซี้นดาดนั่นเอง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ อยู่ดีมีแฮง ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพี่น้อง แล้วก็อุบลพ่อน้องภูมิกะตึกปลาไปทานแล้ว แต่ว่าสาคุณยายน่ะก็อยากลงปลาอยู่ อยากตึก เพิ่นว่าต้องสูบน้ำออก เจอกันอุบลนะคะพรุ่งนี้ พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง